ออกไปสูงมาก
เซล่าเซล่าเซล่าดู CELINE เขาสิ CELINE อ่ะเขาเดินไม่หยุดเลย CELINE อ่ะ
ใช่
CELINE เซล่าอย่าดึงอย่าดึงของพี่เขานะ เซล่าอย่าดึงของพี่เขานะ
ผมว่าฉันลงชาติค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เจอธงชาติค่ะไม่ใช่ไม่ใช่
ฉันลงชาติ
ไปไปไปเดินไปเดินตรงนู้นไปเดินตรงนู้นไปเดินตรงนู้น
เอ้ยฉันลงชาติค่ะคนภาษาติดลงชาติ
ไม่ไม่กล้องเล็กๆอันนู้นนะอันนู้นนะ โอเคโอเคพ่อพ่อขอเชิญธงชาติหน่อยนะคะโอเค
อันเดียวค่ะ
พอแล้วค่ะ
อันเดียว
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวของพี่เขาพังเขาอันนี้ไม่ไม่ใช่ธงชาติมันเป็น มันเป็นผ้าม่านนะลูกเดี๋ยวผ้าม่านพี่เขาพัง มามาไปดูไปหาแม่เดินเดินนี่เซล่าเซล่าเซล่าไปดูดูดาวข้างบนนะเซล่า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 ดู chandelier นะเขาเซล่าเซล่าข้างบนอ่ะ
ไหน
เนี่ยข้างบนอ่ะเซล่าดูสิเห็นไหมข้างบนอ่ะโอ้ เซล่าเขาจะเป็นสองกล้อง อ่ะเซล่าไปยืนอะไรมุมนู้นอีกแล้วอ่ะสองกล้องเหรอ อ่ะสองสองสองดูสิดูดาวดูดาวเห็นดาวไหม
เธอมีมีคนมาขอตังค์หลวงพี่เขามาคืนที่
เออ
ที่เซล่า
มีคนเป่าตั้งโต๊ะเขาก็เอามาคืนเก็บมาไว้ที่ ต้อนรับใช่ไหม นี่
โอ้ no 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 no.
ปะ